สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนูผัดหน่อไม้ครับ ผัดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองครับ ใช้ขาหมูครับนี่ครับขาหมูหั่นเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็มี
เล่นอันอื่นก็ได้
หอมกระเทียมตะไคร้กับพริก
ไปเอาเล่นตรงนี้
อันนี้ลูกกระวานครับกับเม็ดผักชีครับ
ของ
ส่วนใบกะเพราครับใบกะเพรา ใบมะกรูดครับ กับมาผัดเผ็ดครับผัดเผ็ด
นี่ ไหนเนี่ย
หน่อไม้ ส้มแม่บานๆครับ มาตำเครื่องครับ
แม่ของใครอ่ะ แต่มันไม่มี
ตำเครื่องครับ
ของ
เออมันมี
ค่ะ
มา
เราทำอะไรอ่ะ
ตำเครื่อง
เดี๋ยว
ทำเครื่องปรุง
ใส่ เม็ดผักชีลงไปครับ
มา
ทำไมพ่อต้องใส่ล่ะ
เอามาเรียกมา ทางนี้ ดูที่เนี่ยมาดูพริก
ไหนอ่ะ
พริกอะไรวะพี่น้องดูดิ เห็นไหม
นี่มันอยู่ที่เล่นกับ
เออ อ่า
ลูกสวัสดิ์ พ่อนะ
เอา
ลูกกระดาษ
อ่า
โอ๊ย
มา
โอ๊ย
เดี๋ยวตาหั่นผักนะเดี๋ยว
ทำ ถ้าแบบเนี้ยง่ายอยู่ ใคร แค่เปิด
อืม เออลงง่ายๆได้ไหม ไหน ลงง่ายๆ
แล้วก็มา
เออคู่กัน อันนี้ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนต้องอยู่ข้างบน
ลูกกระวานลงไปครับ
ซูเปอร์แมน นะ เป็นอะไรอยู่
รถกัด
มดกัด
ไม่บอก
มดอยู่บ้านอยู่ ได้อยู่ อะไรอย่าเอามาเล่นไปไว้ที่เก่า
ตามีไหมแบบนี้
ไม่มี
อยู่ไหนอ่ะ
เออนะ ได้อยู่นี้ มันเหมือนกันไหม ตาอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตาให้
พริกตะไคร้
อ่ะอันนี้ก่อน
ลงไป
เนี่ยเหมือนกันไหมมัน
ไม่เหรอ
จะอันเล็กกว่าเล็กกว่านี้ เล็กไหมเหมือนกันไหม เท่ากันป่ะ เท่ากันไหม
แต่
เอาไหนออก
อันนี้ออก
เอาไว้เออเก็บใส่ถุงไว้
ป้า
นะ เอาออกใส่ถุงไว้ยัง
หอมกระเทียมลงไปครับ
เดินนะดูเดินนะดู
ไม่อยากดูเขา
เฮ้ยของง่ายๆหมดแล้วก็คือหมด
มา
อะไร
หมดแล้ว
มาเอามา
แป้งทาหน้าเลยมันจะได้หน้าขาว อ่ะ
พอแล้วมันยังมีอยู่
เออเดี๋ยวค่อยทาเดี๋ยวค่อยทาเอานี่ก่อน
มาเอามาที่เอาแป้งมาเอาเทเอาเราเอามา
อ่ะ โอ้โห แป้งทาหน้าขาว
ลุกดีๆลุกดีๆ มันจะเข้าตาหรอก
เอาลูกดีๆทำดีๆทาแก้ม แต่อย่าเอาเยอะถ้าเยอะมันจะหกลงเห็นไหมพอนิดเดียว ทาหน้าขาว ออกไหม เอา พอแล้วพอแล้วมันง่ายไปวะ เอาละพอเออ ทาแก้ม
มา ข่าวแล้ว
เอาแล้วยัง ฮะ
พอแล้วพอแล้วมา
เสร็จแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวไปผัดกันเลยครับ
เอาแล้วยัง
เปิดแก๊สแล้วครับ ถ้าร้อน มันลง เครื่องแกงลงไปครับ หมี่ลงไปครับ น้ำล้างครก น้ำล้างครก หน่อไม้ลงนะครับ หน่อไม้
ขนมมันอยู่ตรงต้นไม้อะเราอยากจะกินวันที่โรงเรียนเด็ก เจ้าค่ะ
เมื่อกี้ปรุงเครื่องครับลืมกด กล้องครับ ปรุงเครื่องไปแล้วครับ ใส่ผงปรุงรส ใส่แป้งนัว ใส่ซอส ใส่หอยใส่ซอสหอยครับ ใส่ซอสปรุงรส ลืมกดครับ ผมมาชิมมั้งครับ น้ำปลาอีกนะครับ น้ำปลานิดหน่อย ผมพูดลงไปครับ ใบมะกรูดใบกะเพรา ผัด หน่อไม้ดอง ใส่ขาหมูครับ แบบบ้านๆสูตรคนหลังเขาครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับกินกันครับ สูตรน้ำฮ้อนกันครับ โอ้ ครับ
ไป
ปิดแก๊ส
ผมเปียแล้ว ทำผมเปีย